อ๋อแต่ก่อนก็ พังบ่บ่ค่อยรู้เรื่อง พอพัง ไป ไปนานๆนานๆแล้ว โอ้ คำสอนพ่อครูนี่ดี นะก็นำเอามาปฏิบัติ นำมาปฏิบัติจิตปฏิบัติใจ เออ มันก็ค่อยดีขึ้น มันก็ค่อยโล่งค่อยโปร่งขึ้น <laughs> แต่ก่อนน่ะ ความโกรธเนี่ยความโกรธความโมโหนี่ มันม่วน มันมัน <laughs> เลยโกรธแล้วก็มันอยู่หั่นล่ะ โอ้ เดี๋ยวนี้บ่มันแล้ว <laughs> บ่มันแล้ว แต่ก่อนมีแต่ร้องไห้ร้องห่ม มีแต่ ความทุกข์หลาย นำ คำของพ่อครูเทศสั่งสอนมาปฏิบัติมันก็จิตใจก็ดีขึ้น <laughs> บ่คือแต่ก่อน แต่ก่อนโอ้ยจิตใจทุกข์หลายเดี๋ยวนี้บ่ค่อยทุกข์แต่ก่อนทุกข์หลายจนว่า โอ้ยอยากตายเด้ <laughs> อยากตายเด้ พ่ออยู่ตรงไหนเนาะมาเอาให้ป้าตายนำแน่ พอปฏิบัติไปมาแล้ว โอ้ยบ่อยากจะตายแล้ว น้ำตาก็บ่หลั่งบ่ไหลแล้วบัดนี้ <laughs> ก็ดีขึ้น ได้ฟังธรรมะ รู้ แจ้งรู้สว่างแล้วก็ มันโล่งมันโปร่งเหมือนกับอยู่ในโลกกว้างๆ เออ เขากับเขา เล่ากับเล่า มันก็สบาย มองหมู่มองพวก เอ๊ะ หมู่พวกก็ มาดี ผู้นั้นก็มาดี ผู้นี้ก็อยากมาดี มองแล้วก็สบายใจ <laughs>